ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
ค่ะวันนี้ก็มาถ่ายแบบให้ศูนย์ HONDA นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปกันแล้ว
ทุกคนเริ่มพร้อมเริ่มพร้อมกันหมดยังครับ
ค่ะก็
มาใครมาบ้างเนี่ยครับ
โอ้โห มากันหมดเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆเจ็ดคนนะคะ เอ้ย อยู่หกสี่นับหนูเป็นเจ็ดใช่ไหม
ปรบมือหน่อย
นี่ค่ะก็กำลังเตรียมตัวพร้อม เออไม่เห็นไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นนะครับยืนบังไว้
อ่ายินบางแล้วแล้วก็นี่ก็มีครูปลาคุณโจแล้วก็เก่งนะคะ น่ารักนะมีติดกงติดกิฟต์นะคะ ค่ะก็
พาทัวร์หน่อยครับพาทัวร์หน่อยครับ
ตามมาเลยค่ะสาวค่ะหันมาหน่อยค่ะ
Hello
โอ้
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
หิวข้าวมาก
เมื่อเช้าไปไหนมาครับ
เมื่อเช้าไปสอบมาค่ะ
อืมฝากบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนหน่อยครับ
ไปสอบที่จุฬามาน่ะ ไม่ใช่ที่โรงเรียน
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าฝากบอกเพื่อนที่โรงเรียนหน่อยครับว่าเป็นกำลังใจให้วงหน่อยครับ
ว่า ฝาก ค่ะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่โรงเรียนแล้วก็รุ่นน้องนะคะทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พวกเราวง Harmonic Princess ค่ะฮู้ฮู้
ไงก็พาทัวร์ต่อด้วยครับ
พาทัวร์ค่ะ คำอันนี้ดีกว่า
ว้าวสวัสดีค่ะ
Hello
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
เบส Harmonic Princess ค่ะ
Yes sir ส่งต่อค่ะ
โอเคค่ะ ตามมาตามมาเร็ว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 มาดูสาวสวย ฮัลโหล ฮัลโหล
อันยอง อุ้ย <laughs> ตกใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมรินค่ะ
ไม่อยากยืนใกล้
เอา Harmonic Princess
สวยเกินเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลย ฮัลโหล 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 ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ
ค่ะ เอาส่งต่อส่งต่อ
ไปส่งต่อ ฮัลโหล Yo what's up
ฮัลโหล what's up
ไปแล้วบ๊ายบาย
Yo ค่ะ
ชื่ออะไรยังไม่แนะนำตัวเลยครับ
เออชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อกอข้าวค่ะ
อ่าจะไปไหนกันครับตอนนี้
ไปอีสานค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะกำลังจะเอ่อออกไปถ่ายแบบ
งั้นก็ล่ำลาเลยครับยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง
ค่ะก็เอ่อเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะคะ เราก็จะไปพบกับความสนุกค่ะของการค่ะ
รั่วนี่หว่า
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ได้
รั่วมาก
อ้าว
อ้าวลืมพี่เพิร์ด
แล้วนี่คือใครครับ
ลืมพี่เพิร์ดค่ะลืมพี่เพิร์ดค่ะ
ลืม